น้องนั่งดีๆนะคะ จ้า ไปเที่ยวที่ไหนจ้า Goodbye. เด็กไปแล้วนะคะ รถม้าค่ะลำปางค่ะ นู่นไปแล้ว นี่นะคะ รถม้าลำปางนะคะเพื่อนๆ พี่กัปตันกับน้องวินเทจนั่งไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่จอดม้านะคะเพื่อนๆเต็มเลย อันนี้ม้ากำลังกินหญ้าอยู่นะคะ ยังไม่ถึงคิวฉันนะจ๊ะ ยังไม่ถึงคิวฉันเลย รอก่อนนะคะ มีสองตัวเลยนะหมา กินหญ้าอยู่ ยังไม่ถึงคิวฉันแสดงนะจ๊ะ ยังไม่ได้ออกไปเลย ทำเสียงอะไรอุ้ย พร้อม เฮ้ย ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ ปิดตาหรือเปล่าเนี่ยหมา ฉันยังไม่พร้อมนะ กินหญ้าอยู่แสนอร่อย เดี๋ยวฉันก็ไปเที่ยวนะ เอาแล้วนะคะ หมากำลังออกค่ะ ไปเข้าเทียบท่า เทียบท่าม้า เท่มากเลยอ่ะ เหมือนเขาปิดตาหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะ เดินมาแล้ว จอดไหม ไปไหนจ๊ะ มีเสียงด้วย เท่จังเลย <laughs> ก็ได้ไหม อุ้ยมันใส่อันนี้ด้วยลูกตามันอ่ะ สวัสดี ไม่น่ารักน้องผูกไว้ น่ารักไหม?